สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง พันธุวิศวกรรมโคลนนิ่งยีนนะครับ การเพิ่มจำนวนของยีนนะครับ เราจะเรียกว่าโคลนนิ่งยีนนะครับ ถ้า DNA บริเวณดังกล่าวนะครับ เป็นยีนเขาจะเรียกว่าการโคลนนิ่งยีนนะครับ เช่น การเพิ่มจำนวนของ DNA ด้วยเทคนิค PCR นะครับ การโคลนนิ่งยีนนะครับ โดยใช้พลาสมิดของแบคทีเรียนะครับ คือการเพิ่มปริมาณของยีนหรือ DNA นะครับผม ที่ต้องการใช้ DNA เป็นพาหะนะครับ หรือเซกเตอร์นะครับ
ค่ะ DNA recombinant ใช้เอนไซม์ตัดจำเพาะ ตัดสาย DNA และใช้เอนไซม์ DNA ไลเกสเชื่อมสาย DNA ที่ถูกตัดกับ DNA ชั้นอื่น 1. การตัดสาย DNA ด้วยเอนไซม์ตัดจำเพาะ เอนไซม์ตัดจำเพาะจะตัดพันธะโฟไดเอสเทอร์ ฟอสโฟไดเอสเทอร์ ภายในสาย DNA ในบริเวณที่มีลำดับเบสของนิวคลีโอไทด์จำเพาะ เรียกลำดับนี้ว่าบริเวณจดจำ จะมีสายนิวคลีโอไทด์สายเดี่ยว ยื่นออกมาเรียกสายนี้ว่าปลายเหนียว อยู่ตรงกันเรียกว่าปลายทู่ 2. เชื่อมสาย DNA ด้วยเอนไซม์ DNA ไลเกส เอนไซม์ DNA ไลเกสจะเร่งปฏิกิริยาสร้างฟอสโฟไดเอสเทอร์ให้เป็น DNA รีคอมบิเนนต์
ค่ะสำหรับ DNA recombinant นะคะ คือการถ่ายทอด DNA recombinant เข้าสู่เซลล์แบคทีเรีย และคัดเลือกเซลล์ที่ต้องการ การเพิ่มจำนวน DNA ด้วยเทคนิค PCR ด้วยเครื่องเทอร์มิวไซเคิลควบคุมอุณหภูมิ เกิดในหลอดทดลองอาศัยไพรเมอร์ เป็น DNA สายสั้นๆ เกาะกับ DNA แม่แบบ พอลิเมอร์เลสทำหน้าที่ต่อนิวคลีโอไทด์4ชนิดนะคะ คือ A T C G ค่ะ
ค่ะ ขั้นตอน PCR รอบที่ 1 ได้ DNA 2 โมเลกุล เพิ่มอุณหภูมิไปที่ 95 องศาเซลเซียสทำให้ DNA เสื่อมสภาพและแยกออกจากกันเป็นสายเดี่ยว 2. ลดอุณหภูมิไปที่ 50-60 องศาเซลเซียสทำให้ได้ไพรเมอร์จับกับสาย DNA แม่แบบ 3. ปรับอุณหภูมิไปที่ 72 องศาเซลเซียสทำให้ DNA จับกับเบสทำให้เกิดการจำลองสาย DNA รอบที่ 2 ได้ DNA 4 โมเลกุล ขั้นตอนเหมือนเดิม รอบที่ 3 ได้ DNA 8 โมเลกุล ขั้นตอนเหมือนเดิม
ค่ะวันนี้นะคะก็จะมาอ่านการหาขนาดของ DNA นะคะ และการหาลำดับนิวคลีโอไทด์ โดย DNA เคลื่อนที่ผ่านด้วยตัวกลางอะการัสเจลนะคะ หรือพอลิ อะ ริคาไมด์เจล โมเลกุลของ DNA วงเล็บประจุลบ เคลื่อนที่เข้าหาขั้วบวก โดยผ่านตามรูพรุนของตัวกลาง DNA มีขนาดเล็กจะเคลื่อนที่ได้เร็ว DNA ขนาดใหญ่จะเคลื่อนที่ช้า DNA ที่มีขนาดเดียวกันจะเคลื่อนที่ได้ระยะทางเท่ากัน แล้วใช้สีย้อมอิทิเดียมโบรไมด์ แล้วนำไปส่องด้วยแสง อัลตราไวโอเลตทราบขนาดจำเป็น จำนวนคู่เบส ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แปลงพันธุกรรมมาค่ะ การบำบัดด้วยยีนนะคะ 2. ด้านการเกษตรและอุตสาหกรรม ปรับปรุงพันธุ์ตรวจหาเครื่องหมายโมเลกุลค่ะ
สำหรับการหาลำดับนิวคลีโอไทด์นะคะ ด้านนิติวิทยาศาสตร์ ใช้เป็นหลักฐานในการสนับสนุน ข้อกล่าวอ้างข้อมูลหรือพิสูจน์ข้อเท็จ จริงเพื่อประกอบการพิจารณาคดี ไม่มี ใครมีลำดับเบสที่เหมือนกันทุกประการ ใช้ความแตกต่างระดับพันธุกรรม เป็นข้อมูลในการระบุบุคคล ยกเว้นแฝด ร่วมไข่เทคนิคที่นำมาใช้คือการวิเคราะห์ STR ค่ะ